สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ช้ำใจหนีเงียบอยู่วัด บ้านเกิดจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญ วางมือจากลิเก ลุยทำสวนเอง วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูลิเกสาวชื่อดังที่มีชื่อเสียงดังก้องไปทั่วประเทศ นั่นก็คือจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญ หรือสุรางผิวอ่อน ที่เธอนั้นมีชื่อเล่นว่าจิ้งหรีดนั่นเองครับ เธอนั้นเป็นคนที่มีความสามารถมากมาย ทั้งทางด้านการร้องเพลงและการเล่นลิเก ขณะที่พื้นเพครอบครัวของเธอนั้นก็เป็นคนที่เล่นลิเกอยู่แล้ว เธอนั้นก็คลุกคลีอยู่กับลิเกมาตั้งแต่เด็ก และเริ่มแสดงลิเกมาตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยว่าที่โตมาและมีชื่อเสียง และฝากฝีมือเอาไว้ไม่น้อยหน้าคนอื่น ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่หลายคนไม่สามารถออกจากบ้านไปทำงานได้ตามปกติเหมือนแต่ก่อน และรวมไปถึงจิ้งหรีดด้วย ซึ่งเราจะพาไปดูวันว่างของเธอ หลังจากที่ไม่ได้มีเพลงออกไปให้ร้อง เธอได้ทำสวนองุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ อวดในสวนของตัวเอง ว่าองุ่นของเธอนั้นมีผลผลิตออกมาแล้วด้วย เห็นไหมล่ะว่าเธอคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมากจริงๆ ไม่ว่าจะด้านร้องเพลงและด้านการเป็นชาวสวน ก็ทำออกมาได้ดีทุกอย่าง เป็นลิเกหญิงและนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสำหรับจิ้งหรีดขาว วงศ์เทวัญ และด้วยความที่ เป็นคณะลิเกเดียวกันกับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ก็เลยทำให้หลายคนนั้นเมาส์กันว่าจิ้งหรีดขาวกับกุ้งนั้นแอบคบกันเงียบๆ เพราะทั้งคู่นั้นดูสนิทสนมกันมาก และล่าสุดนั้นจิ้งหรีดขาวก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้อีกครั้งในรายการตีท้ายครัว โดยเจ้าตัวได้บอกว่าเป็นน้าเป็นหลานกับกุ้ง เพราะแม่ของกุ้งสุธิราชนั้นเป็นพี่สาวคนโตของเธอ ซึ่งตัวเธอนั้นเป็นน้องสาวคนเล็กของบ้าน และเป็นลูกหลงของพ่อแม่ ก็เลยทำให้จิ้งหรีดขาวกับกุ้งสุธิราชนั้น อายุห่างกันแค่เพียง 5 ปี และที่ผ่านมาก็โดนหลายคนเข้าใจผิดบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะตนกับกุ้งนั้นสนิทกันมาก ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ